อันนี้ใส่อีกตัวหนึ่งตัวที่สอง อันนี้ใส่น้อย ใส่น้อยครับผมนะมันยังบ่ใหญ่ นี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพบกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะกับบรรยากาศเที่ยงเที่ยงคือเก่านะครับฮ้อนอบเอ้านะครับอยู่บรรยากาศข้างริมหนองนงหนองน้ำนี่แหละนะเป็นต้มปลาค่อนะครับปลาค่อใหญ่นี่แหละสองตัวไส้โลครับผม นะแซ่บๆอู้ผมผมเห็นอันนี้แล้วผมน้ำลายแตกเลยไหม พี่น้องเมืองใส่มันผมมักใส่มันนี่แหละ ใส่บักไงไหมพี่น้องเนาะ พี่น้องเมืองครับผม ใส่แบบบักไงเลยอะมาพี่น้องมา แล้วเราก็ได้แก้วแมงดาแล้วไม่ต้องอย่างมากไปหรอก แซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนคือเขามามามา อือหือ อันดับแรกผมขอใส่อันใส่เลยก็แล้วกัน ใส่ไง โอ้ฮ้อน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 พี่น้อง น้องมึงผม ใส่เงี้ยเลย สะใจแห้งดี ตัวอากาศดีนะ แบบลมพัดแบบวือๆอยู่พี่น้อง อันนี้ใส่อีกตัวหนึ่งตัวที่สอง อันนี้ใส่น้อย ใส่น้อยครับผมนะมันยังบ่ใหญ่ นี่ อืม มาหัวก่อนเลยอันดับแรกอืม ผู้ลางคนนะครับกินปลาแต่ว่าดูดหัวบ่เป็นก็อย่าไปหาลองดูดพี่น้องมันก้างมันหลายเสียผมเนี่ยนะมันสิปักคอปักปาก เวลาผมไปกินต้มปลากับผู้ใดเนี่ยนะ <coughs> ถ้าไปถือ <coughs> ถ้าไปถือแบบว่าคนที่ อ่า บ่กินหัว ผมมักมัก อืม ปลาตัวนึงนะครับมันแซ่บช่วงหัวมันเหรอ อืม ตำเองแซ่บเอง ต้มเองบ่แม่นตำต้ม <laughs> ก็ผิด อืม เดี๋ยวออกไปนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บที่หลัง นะพี่น้องถามผมหลายคนแล้วล่ะ พี่จ่ากินแล้วคือเก็บแล้ว เก็บครับนะเก็บทุกครั้งแหละ เนื้อปลามั้ง โอ้ใส่มันเฮียอยู่พี่อันตัวที่สองพี่น้องมั้ง ใส่มันเฮียอยู่เครื่องนึงครับผม อืม อืม ขออนุญาตมั่งหัวก็แล้วกันพี่น้องนะมันอาจจะ มุนแน่หน่อย ก็ไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ โอ้มองนี่แหละ พี่น้องมึงครับผม แบบว่ามันนี่เยิ่มหยาบหยาบครับผม โอ้ ลองน้ำลองคอ แซ่บๆหอมๆหอนๆเอาเอา โอ้กินไปกินมามันมุนพี่น้อง <laughs> ปลามันเปื่อยบ่แม่นดอก อืม มึงดูนะ เปื่อยเบิด ก้างมันก็มีอยู่เด้อปลาคอผู้ใดว่าปลาคอบ่มีก้าง มันมีอยู่พี่น้องระวังระวังดีๆ โอ้ ลมก็บ่มีจากหยด ฮ้อนครับฮ้อนเนี่ย เอาไม่ต้องกันละมุนนะครับมีแต่ก้าง นะครับไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะเป็น เมนูเที่ยงๆแซ่บคือเขา ต้มเอง แซ่บเอง กินเองนะ หอมนะครับหอมเครื่องเทศหอมเครื่องอะไรที่ใส่แต่ว่าจะเป็น อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะผักผักอัน กะเพรา ใส่เข้าไปนี่โอ้ โอ้ เขาท่าพี่น้องนะ อาจจะมุนแน่นะครับอาจจะมุนแน่แต่ว่ามันหักแซบ นะครับกับบ่ต้องเอียงมากมายเนาะกินเขากินเพื่อน้ำเพื่อในพี่น้องนะครับเวลาเขากินเขาต้องมีความสุขกับมันพร้อมนะบอกว่าจะเป็นเมนูเอียงกะยานะพี่น้องอ่ะเอาละ คือเขานะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะบ่ต้องเอียงมากมายนะพี่จ่าก็ตั้งแต่ก็ต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณคือเขานะครับนะบ่มีเหี่ยงไปตอบแทนพี่น้องดอกนะครับผมนะขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงนะครับพี่จ่าจะพยายามนะครับเฮ็ด อ่า มันดียิ่งขึ้นไปนะพี่น้องนะครับนะกะมาพบพ่อแบบนี้คือเก่าสู้มือสู้เว้นน่ะล่ะนะสู้มือสู้เว้นครับผมความแซ่บๆนะครับพร้อมเสิร์ฟความแซ่บความม่วนความซื่นความมีความฮาให้พี่น้องได้สัมผัส ทางหน้าจอตลอดครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาไว้สิมีนะครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.